ต่อมานะครับเป็นคณิตศาสตร์ข้อที่ 7 นะครับ อ่านโจทย์นะครับ รูป 13 เหลี่ยมจะมีเส้นมุมกี่เส้น นะครับ ข้อนี้ มันมีสูตรในการหาเส้นทแยงมุมนะครับ เราต้องจำให้ได้นะครับ 13 เหลี่ยม จริงๆ ตอนเริ่มแรกผมอ่านโจทย์ผมเข้าใจว่าเป็นรูป สามเหลี่ยมมี 10 อันประมาณนี้ ไม่ใช่นะครับ13 13เนี่ย13คือเลขอันนี้ครับ13 13เหลี่ยมประมาณ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13เนี่ย13เหลี่ยมอ่ะ สมมุติว่ามันเป็นเลข13 13เหลี่ยมแล้วกันนะฮะ จะมีมุม จะมีเส้นทแยงมุมเส้นทแยงมุมคือเส้นอย่างเงี้ยเส้นทแยงมุมเส้นตัดในแต่ละเหลี่ยมในแต่ละเหลี่ยมในแต่ละเหลี่ยม นี่ แบบนี้เขาเรียกว่าเส้นทแยงมุม13เหลี่ยมโอเค เรามาหาโดยการใช้สูตร จำให้ดีนะครับ เขียนเหลี่ยมนะครับสูตรเรามีว่าเหลี่ยมคือจำนวนเหลี่ยมอ่ะ ถ้า3เหลี่ยมก็ใส่เลข3ถ้า10เหลี่ยมก็ใส่เลข10นะครับคูณด้วยเหลี่ยม ลบ3นะครับลบ3ต้องจำไม่ได้นะครับส่วน2แค่นี้แหละครับนี่คือสูตรการหาเส้นทแยงมุมต้องจำให้ได้นะครับถ้าเรารู้สูตรปั๊บแทนค่าเราตอบได้เลยนะครับโอเคเราลองแทนค่านะครับ13เหลี่ยมนะครับก็คือจำนวนนี้13แล้วก็เขียนนะครับเอา10จำนวนเหลี่ยมก็คือ13ใช่ไหมครับ วงเล็บ เหลี่ยมก็คือ13เหมือนกัน13ลบ3ส่วน2หารด้วย2เนาะ ต่อมาเราก็ทำในวงเล็บก่อนเนาะ13ลบ3ได้เท่าไหร่ได้10ก็เป็น13คูณ10หาร2ต่อมานะครับ13คูณ10เป็น130หารด้วย2โอ้เสียงประทัดนะครับวันลอยกระทง130หารด้วย2 2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5 10 2 6 12 2 6 12ลบกันเหลือ1ชัก0ลงมา2 1 2 2 2 4 2 3 6 2 4 8 2 5เป็น10นะครับ ลบกันเหลือ0ข้อนี้ตอบ65เส้นนะครับง่ายไหมข้อนี้น่าจะง่ายนะครับถ้าเราจำ ถ้าเราจำสูตรได้นะครับเหลี่ยมวงเล็บ เหลี่ยมลบ3นะครับเอาใหม่เหลี่ยมคูณวงเล็บเหลี่ยมลบ3หารด้วย2นะครับนี่คือสูตรหาเส้นทแยงมุมนะครับโอเค